สวัสดีค่ะ สำหรับพันธะเคมีใน part ที่สองนะคะ เราจะมาเรียนการเขียนสูตรโมเลกุลและโครงสร้างของสารประกอบกันค่ะ สำหรับการเขียนสูตรโมเลกุลของสารประกอบไอออนิกมีหลักการว่าเราจะเขียนไอออนบวกไว้ด้านหน้า ตามด้วยไอออนลบ จากนั้นไขว้ประจุเพื่อให้ผลรวมของประจุบวกและลบมีค่าเท่ากัน ยกตัวอย่างเช่น แมกนีเซียมที่มีประจุสองบวกกับฟลูออไรด์ที่มีประจุลบ เราจะไขว้ประจุบวกกับประจุลบ ดังนั้นสูตรโมเลกุลของแมกนีเซียมฟลูออไรด์จะเป็น เอ็ม จี เอฟ สอง ค่ะ หรือแคลเซียมที่มีประจุสองบวกกับคาร์บอเนตที่มีประจุสองลบทำการไขว้ประจุค่ะ เนื่องจากอัตราส่วนของ สองต่อ สอง มีค่าเท่ากับ หนึ่ง ดังนั้นสูตรโมเลกุลของแคลเซียมคาร์บอเนตจึงเป็น ซี เอ ซี โอ สาม ค่ะ สำหรับสารประกอบโควาเลนต์นะคะ จะมีหลักการเขียนสูตรโมเลกุลคือ เราจะเขียนชนิดของธาตุเรียงตามลำดับค่า electronegativity เพราะฉะนั้นธาตุหมู่หกและหมู่เจ็ดจึงมักจะอยู่ด้านหลัง เนื่องจากมันมีค่า อี เอ็น สูงค่ะ และเขียนจำนวนอะตอมด้วยตัวเลขห้อยที่ธาตุแต่ละชนิดค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ไนโตรเจนมาสร้างพันธะกับฟลูออรีน เราจะต้องใช้หลักการเกิดพันธะโควาเลนต์ที่เราได้เรียนไปใน part ที่หนึ่ง ซึ่งจะได้ว่าไนโตรเจนเป็นธาตุที่อยู่หมู่ห้า มีวาเลนซ์อิเล็กตรอนทั้งหมด ห้า ตัว ส่วนฟลูออรีนเป็นธาตุหมู่เจ็ด มีวาเลนซ์อิเล็กตรอนทั้งหมด เจ็ด ตัว ดังนั้นจะต้องใช้ฟลูออรีนทั้งหมด สาม ตัว ในการสร้างพันธะกับไนโตรเจน เราจะได้สูตรโมเลกุลระหว่างไนโตรเจนกับฟลูออรีนว่าเป็น เอ็น เอฟ สาม ค่ะ โดยการเขียนสูตรโมเลกุลนะคะ เราจะต้องใช้ความรู้เรื่องของกฎออกเตตมาประกอบการเขียนสูตรโมเลกุลที่ถูกต้องค่ะในส่วนต่อมานะคะ การเขียนโครงสร้าง สำหรับสารประกอบไอออนิก เนื่องจากโครงสร้างของมันเป็นโครงผลึกร่างตาข่าย ที่เกิดจากไอออนบวกและไอออนลบมาสร้างพันธะด้วยแรงดึงดูดทางไฟฟ้าสถิต ดังนั้นเราจึงไม่สามารถแบ่งไอออนิกออกมาเป็นโมเลกุลเดี่ยวๆได้ จึงใช้สูตร empirical หรือสูตรอย่างง่ายเพื่อเขียนแทนสูตรโมเลกุลทั้งหมด ส่วนใหญ่เราจึงเห็นรูปแบบของการเขียนโครงสร้างสารประกอบไอออนิกในลักษณะของโครงผลึกร่างตาข่ายแบบนี้ค่ะ แต่สำหรับสารประกอบโควาเลนต์ โครงสร้างของมันจะเป็นไปตามสูตรโมเลกุล โดยเราจะใช้การเขียนโครงสร้างตามหลักของลิวอิสค่ะ การเขียนโครงสร้างตามหลักลิวอิสประกอบด้วยกันสี่ข้อ ข้อหนึ่ง เราต้องหาอะตอมกลาง ในกรณีที่สูตรโมเลกุลประกอบไปด้วยธาตุสองชนิด ยกตัวอย่างเช่น ไนโตรเจนฟลูออไรด์ เราสามารถจะตอบได้ทันทีเลยว่าไนโตรเจนทำหน้าที่เป็นอะตอมกลาง เนื่องจากธาตุชนิดนี้ปรากฏเพียงแค่อะตอมเดียวค่ะ แต่ในกรณีที่สารประกอบโควาเลนต์มีธาตุมากกว่าสองชนิด ยกตัวอย่างเช่น เอส โอ ซี แอล สอง เราจะใช้หลักการเลือกอะตอมกลางว่าอะตอมกลางมักจะมีค่า อี เอ็น ที่ต่ำที่สุด เพราะฉะนั้นซัลเฟอร์ซึ่งเป็นธาตุที่มี อี เอ็น ต่ำที่สุดจะทำหน้าที่เป็นอะตอมกลางในสูตรโมเลกุลนี้ค่ะ ข้อ สอง นับจำนวนวาเลนซ์อิเล็กตรอน สำหรับสารประกอบโควาเลนต์ที่โชว์ไอออนลบ เราจะต้องบวกวาเลนซ์อิเล็กตรอนเพิ่มเข้าไป แต่ถ้ามันเป็นไอออนบวก เราจะต้องลบวาเลนซ์อิเล็กตรอนออกจากสูตรโมเลกุลนะคะ ข้อ สาม เราจะเขียนพันธะเดี่ยวระหว่างอะตอมกลางกับอะตอมที่เหลือ แล้วเติมอิเล็กตรอนของทุกธาตุให้ครบ แปด แต่ถ้ายังไม่ครบ แปด เราจะต้องลองเปลี่ยนจากพันธะเดี่ยวให้เป็นพันธะคู่หรือพันธะสามค่ะและสุดท้ายเช็คจำนวนอิเล็กตรอนที่ได้ในข้อ สอง ว่ามีค่าเท่ากับข้อ สาม หรือไม่ ซึ่งถ้าวาเลนซ์อิเล็กตรอนที่นับได้มีจำนวนเท่ากัน ก็แสดงว่าโครงสร้างนั้นถูกต้องแล้วค่ะ เรามาดูตัวอย่างการเขียนโครงสร้างเลยนะคะ สำหรับไนโตรเจนไตรฟลูออไรด์มีอะตอมกลางคือไนโตรเจน จากนั้นทำการนับวาเลนซ์อิเล็กตรอนในสูตรโมเลกุลนี้ ไนโตรเจนเป็นธาตุที่อยู่หมู่ ห้า จะมีวาเลนซ์อิเล็กตรอนเท่ากับ ห้า ตัว ฟลูออรีนเป็นธาตุที่อยู่หมู่ เจ็ด มีทั้งหมด สาม ตัว เพราะฉะนั้นผลรวมของวาเลนซ์อิเล็กตรอนมีค่าเท่ากับ ยี่สิบหก อิเล็กตรอนค่ะ ต่อมาเราจะวาดโครงสร้างระหว่างไนโตรเจนกับฟลูออรีนนะคะ โดยให้ไนโตรเจนเป็นอะตอมกลาง แล้ววาดพันธะเดี่ยวกับอะตอมฟลูออรีนค่ะ หลังจากนั้นเราจะต้องเติมวาเลนซ์อิเล็กตรอนให้กับธาตุแต่ละชนิดให้ครบ แปด ค่ะ เมื่อพิจารณาอะตอมไนโตรเจน ซึ่งมีพันธะล้อมรอบตัวมันทั้งหมด สาม พันธะโดย หนึ่ง พันธะเทียบเท่ากับ สอง อิเล็กตรอน เพราะฉะนั้นไนโตรเจนตอนนี้จะมีจำนวนวาเลนซ์อิเล็กตรอนเท่ากับ หก ตัว เราต้องเติมอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวให้มัน หนึ่ง คู่ หรือ สอง อิเล็กตรอนค่ะ สำหรับฟลูออรีนแต่ละตัวนะคะ จะมีแค่ หนึ่ง พันธะ คือ สอง อิเล็กตรอน จึงต้องเติมอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวให้มัน สาม คู่ หรือ หก อิเล็กตรอนค่ะ จากนั้นทำการนับวาเลนซ์อิเล็กตรอนที่อยู่ในโครงสร้างที่เราวาดขึ้นนะคะ โดยที่ไนโตรเจนสร้างพันธะกับฟลูออรีนทั้งหมด สาม พันธะ รวมเป็น หก อิเล็กตรอน บวกกับโลนแพร์ที่อยู่บนไนโตรเจนคือ สอง บวกกับโลนแพร์ที่อยู่บนอะตอมฟลูออรีนแต่ละตัวคือ หก คูณด้วย สาม อะตอม เพราะฉะนั้นผลรวมที่ได้มีค่าเท่ากับ ยี่สิบหก อิเล็กตรอน ซึ่งผลรวมจากการนับวาเลนซ์อิเล็กตรอนในสูตรโมเลกุล และการนับวาเลนซ์อิเล็กตรอนจากสูตรโครงสร้างมีจำนวนเท่ากัน แสดงว่าสูตรโครงสร้างที่เราเขียนนั้นถูกต้องค่ะมาดูตัวอย่างต่อไปนะคะ สำหรับโครงสร้างของคาร์บอเนต เราจะได้ว่าคาร์บอนทำหน้าที่เป็นอะตอมกลาง จากนั้นนับวาเลนซ์อิเล็กตรอนที่อยู่ในสูตรนี้ คาร์บอนอยู่หมู่ สี่ มีวาเลนซ์อิเล็กตรอน สี่ ตัว บวกด้วยออกซิเจนหมู่ หก ทั้งหมด สาม ตัว แล้วจะต้อง บวกเข้าไปอีก สอง อิเล็กตรอน เนื่องจากสารประกอบโควาเลนต์นี้เป็นไอออนที่มีประจุลบสองค่ะ เพราะฉะนั้นผลรวมของวาเลนซ์อิเล็กตรอนทั้งหมดมีค่าเท่ากับ ยี่สิบสี่ อิเล็กตรอนค่ะ ต่อมาทำการวาดโครงสร้างโดยสร้างพันธะเดี่ยวระหว่างคาร์บอนอะตอมกลางกับออกซิเจนค่ะ จากนั้นเติมวาเลนซ์อิเล็กตรอนให้ครบ แปด สำหรับคาร์บอนมีจำนวนพันธะทั้งหมด สาม พันธะ ซึ่งรวมเป็น หก อิเล็กตรอน เติมอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวให้ สอง อิเล็กตรอนค่ะ ส่วนออกซิเจนแต่ละตัวมี หนึ่ง พันธะ จึงต้องเติมอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวให้อีก หก อิเล็กตรอนค่ะ ต่อมาทำการนับวาเลนซ์อิเล็กตรอนที่อยู่ในสูตรโครงสร้างที่เขียนได้ โดยพันธะระหว่างคาร์บอนกับออกซิเจนมี สาม พันธะ รวมเป็น หก อิเล็กตรอน บวกกับโลนแพร์บนคาร์บอนคือ สอง และบวกกับโลนแพร์ของออกซิเจนแต่ละตัวคือ หก คูณด้วย สาม ผลรวมเท่ากับ ยี่สิบหก อิเล็กตรอนค่ะ ผลจากการคำนวณพบว่าจำนวนวาเลนซ์อิเล็กตรอนที่อยู่ในสูตรโมเลกุล กับวาเลนซ์อิเล็กตรอนที่ได้จากการวาดโครงสร้างมีจำนวนไม่เท่ากัน ดังนั้นเราจะต้องปรับโดยการเปลี่ยนจากพันธะเดี่ยวให้เป็นพันธะคู่นะคะ ในที่นี้อาจารย์จะทำการเติมพันธะคู่เข้าไประหว่างคาร์บอนกับออกซิเจนที่ตำแหน่งนี้ วาเลนซ์อิเล็กตรอนที่ล้อมรอบคาร์บอนตอนนี้จะประกอบไปด้วยอิเล็กตรอนจากพันธะทั้งหมด สี่ พันธะคือ แปด อิเล็กตรอน กับโลนแพร์อีก สอง รวมกันเป็น สิบ แสดงว่าเราจะต้องลบอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวที่คาร์บอนออกเพื่อให้มันมีอิเล็กตรอนแค่ แปด ตัวค่ะ เช่นเดียวกันกับออกซิเจนที่ตำแหน่งนี้จะมีพันธะทั้งหมด สอง พันธะคือ สี่ อิเล็กตรอน กับอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวอีก หก รวมกันเป็น สิบ เราจึงต้องลบอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวออกไป สอง ตัวค่ะ เสร็จแล้วทำการนับวาเลนซ์อิเล็กตรอนที่ได้จากโครงสร้างนี้อีกครั้งหนึ่งค่ะ โดยตอนนี้คาร์บอนจะถูกล้อมรอบด้วย สี่ พันธะ รวมเป็น แปด อิเล็กตรอน บวกกับโลนแพร์ที่อยู่บนออกซิเจน สอง ตัวนี้ อย่างละ หก ตัวมี สอง อะตอม และบวกกับโลนแพร์ที่อยู่บนออกซิเจนที่สร้างพันธะคู่อีก สี่ อะตอม ผลรวมเท่ากับ ยี่สิบสี่ อิเล็กตรอน นั่นแสดงว่าจำนวนวาเลนซ์อิเล็กตรอนที่ได้จากการปรับโครงสร้างมีค่าเท่ากับจำนวนวาเลนซ์อิเล็กตรอนที่ได้จากสูตรโมเลกุล ดังนั้นเราจึงได้โครงสร้างที่ถูกต้องของคาร์บอเนตค่ะ ต่อมานะคะเป็นการเขียนสูตรโครงสร้างของ formaldehyde โดยอาจารย์จะขอเขียนโครงร่างของ formaldehyde ออกมาเป็น สอง แบบนะคะ โดยแบบที่หนึ่งก็คือไฮโดรเจนสร้างพันธะกับคาร์บอน ออกซิเจน แล้วก็ไฮโดรเจน ตามนี้ค่ะ อีกโครงสร้างหนึ่งอาจารย์จะให้คาร์บอนเป็นอะตอมกลาง แล้วมีไฮโดรเจนกับออกซิเจน สร้างพันธะอยู่ตามนี้ค่ะ ต่อมาเรามานับวาเลนซ์อิเล็กตรอนที่อยู่ในสูตรโมเลกุลของ formaldehyde นะคะ คาร์บอนมี สี่ อิเล็กตรอน บวกกับไฮโดรเจนอย่างละหนึ่งอิเล็กตรอนทั้งหมดสองตัว บวกกับออกซิเจนคือหก ผลรวมเป็นสิบสองอิเล็กตรอนค่ะ จากนั้นเราจะมาเติมวาเลนซ์อิเล็กตรอนให้กับแต่ละธาตุให้ครบแปดค่ะ สำหรับโครงสร้างนี้นะคะ ไฮโดรเจนล้อมรอบด้วยหนึ่งพันธะก็คือสองอิเล็กตรอน ซึ่งเป็นการครบวาเลนซ์อิเล็กตรอนของธาตุไฮโดรเจนอยู่แล้วนะคะ แต่สำหรับคาร์บอนล้อมรอบด้วยสองพันธะคือสี่อิเล็กตรอน ต้องเติมอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวอีกสองคู่ เช่นเดียวกันกับออกซิเจน ซึ่งล้อมรอบด้วยสองพันธะรวมเป็นสี่อิเล็กตรอน ต้องเติมอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวเข้าไปอีกสองคู่ค่ะ จากนั้นทำการนับวาเลนซ์อิเล็กตรอนที่ได้จากการเขียนสูตรโครงสร้างนี้ จำนวนพันธะที่อยู่ในโครงสร้างมีทั้งหมดสามพันธะรวมเป็นหกอิเล็กตรอน บวกกับโลนแพร์ที่อยู่บนคาร์บอนและออกซิเจนอย่างละสี่อิเล็กตรอน รวมเป็นสิบสี่อิเล็กตรอนค่ะ แสดงว่าวาเลนซ์อิเล็กตรอนที่ได้จากการนับของสูตรโมเลกุล มีจำนวนไม่เท่ากับวาเลนซ์อิเล็กตรอนที่เรานับได้จากโครงสร้างที่เขียนขึ้น เราจะต้องลองเปลี่ยนจากพันธะเดี่ยวให้เป็นพันธะคู่ก่อนนะคะ โดยอาจารย์จะทำการเติมพันธะคู่เข้าไประหว่างคาร์บอนกับออกซิเจน เพราะฉะนั้นตอนนี้คาร์บอนของเราล้อมรอบด้วยสามพันธะคือหกอิเล็กตรอน กับโลนแพร์อีกสี่ตัวรวมเป็นสิบ แสดงว่าอาจารย์จะต้องลบโลนแพร์บนคาร์บอนออกไปค่ะ เช่นเดียวกันกับออกซิเจน เราจะต้องลบโลนแพร์ออกไปหนึ่งคู่ จากนั้นเราจะทำการนับวาเลนซ์อิเล็กตรอนในโครงสร้างที่เราเขียนขึ้นมาใหม่อีกครั้งนะคะ จำนวนพันธะในตอนนี้เกิดจากพันธะเดี่ยวระหว่างไฮโดรเจนสองพันธะ และพันธะระหว่างคาร์บอนกับออกซิเจนอีกสองพันธะ รวมเป็นสี่พันธะ เท่ากับแปดอิเล็กตรอนค่ะ บวกด้วยโลนแพร์ที่อยู่บนคาร์บอนกับออกซิเจน อย่างละสองอิเล็กตรอน ผลรวมจึงเท่ากับสองอิเล็กตรอน นั่นแสดงว่าสูตรโครงสร้างที่เราเขียนขึ้นมา มีจำนวนวาเลนซ์อิเล็กตรอน เท่ากับสิ่งที่เรานับได้ในสูตรโมเลกุลแล้วค่ะ ต่อมาเราจะมาดูโครงสร้างนี้กันนะคะ โดยเราจะใส่วาเลนซ์อิเล็กตรอนเข้าไปให้แต่ละธาตุให้ครบออกเตตหรือจำนวนแปดตัวค่ะ คาร์บอนล้อมรอบด้วยสามพันธะคือหกอิเล็กตรอน จะต้องเติมโลนแพร์เข้าไปหนึ่งคู่ ในขณะที่ออกซิเจนมีหนึ่งพันธะคือสองอิเล็กตรอน ต้องเติมโลนแพร์ไปอีกสามคู่คือหกอิเล็กตรอนค่ะ เมื่อนับจำนวนอิเล็กตรอนในสูตรโครงสร้างนี้จะได้ว่าพันธะมีทั้งหมดสามพันธะรวมเป็นหกอิเล็กตรอน บวกกับอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวบนคาร์บอนคือสองและบนออกซิเจนคือหก ผลรวมมีค่าเท่ากับสิบสี่อิเล็กตรอนค่ะ ดังนั้นเราจะต้องเปลี่ยนพันธะระหว่างคาร์บอนกับออกซิเจนให้เป็นพันธะคู่เหมือนกับในโครงสร้างแรกค่ะ และเมื่อเติมพันธะคู่ลงไปแล้ว ตำแหน่งของโลนแพร์ที่อยู่บนคาร์บอนจะต้องถูกลบทิ้งไป และบนออกซิเจนจะต้องถูกลบทิ้งไปหนึ่งคู่ เพื่อให้คาร์บอนกับออกซิเจนมีวาเลนซ์อิเล็กตรอนครบแปดค่ะ ต่อมาเราจะมานับจำนวนอิเล็กตรอนที่อยู่ในโครงสร้างที่เราเขียนขึ้นมานะคะ โดยตอนนี้คาร์บอนมีพันธะที่ล้อมรอบตัวมันทั้งหมดสี่พันธะ รวมเป็นแปดอิเล็กตรอน บวกกับโลนแพร์ที่อยู่บนอะตอมออกซิเจน คือ สี่ อิเล็กตรอน รวมเป็น สิบสอง อิเล็กตรอน แสดงว่าโครงสร้างที่เราเขียนขึ้นมานี้ มีจำนวนวาเลนซ์อิเล็กตรอนเท่ากับสิ่งที่นับได้ในสูตรโมเลกุล เพราะฉะนั้นจากการเขียนโครงสร้างของ formaldehyde เราจะเห็นได้ว่าถ้าเราใช้หลักการเขียนให้เป็นไปตามกฎออกเตตก็คือจำนวนอิเล็กตรอนบนธาตุแต่ละชนิดจะต้องมี แปด ตัว ซึ่งโครงสร้างทั้งสองแบบก็เป็นไปตามหลักนี้ค่ะ แต่อย่างไรก็ตามมันจะต้องมีเพียงโครงสร้างเดียวเท่านั้น ซึ่งเป็นโครงสร้างที่ถูกต้อง ซึ่งเราจะมาเรียนกันใน part ต่อไปนะคะสำหรับบทสรุปของพันธะเคมีใน part ที่สองนะคะ ในเรื่องของการเขียนสูตรโครงสร้างของสารประกอบโควาเลนต์เราจะใช้หลักการเขียนตามหลักของลิวอิส โดยให้อะตอมของธาตุแต่ละชนิดมีจำนวนอิเล็กตรอนเท่ากับ แปด ก็คือเป็นไปตามกฎออกเตตยกเว้นไฮโดรเจนที่จะมีแค่ สอง เท่านั้นค่ะสำหรับพันธะเคมีใน part ที่สองก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ เจอกันใน part ต่อไป สวัสดีค่ะ